ค่ะอยากให้ท่านดรนะคะช่วยเล่าถึงการบริหารจัดการบุคลากรภายในและภายนอกค่ะ
ครับ
ที่เข้ามาในอพวช
ครับ
มีวิธีการและก็มาตรการในการป้องกันอย่างไรบ้างคะ
บุคลากรภายนอกเนาะนะครับเราเองก็พยายามจะสื่อสารออกไปครับด้วยการสื่อสารองค์กรของเราที่เรามีอยู่เนี่ยครับสื่อสารในเรื่องของมาตรการต่างๆ
ค่ะ อืม
สื่อสารในเรื่องของแนวทางปฏิบัตินะครับ
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะเดินทางเข้ามาในเนี้ยนะครับทำยังไงบ้าง
อืม
นะครับ แล้วก็มาถึงนี่ต้องทำยังไงบ้างนะครับ เพราะว่าสิ่งต่างเหล่านี้ครับถ้าเกิดมีการเตรียมตัวก่อนเนี่ยเขาจะทำให้เขารู้สึกว่าโอเคทุกอย่างเนี่ยครับมัน smooth ดีแล้วก็เขาไม่ติดขัดอะไร แล้วก็อาจจะมีคำถามอะไรต่างๆเหล่านี้มาได้เราก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยคำถามถามเข้ามาได้ต่างๆเหล่านี้นะครับ เพื่อเป็นการสื่อสารก่อนที่จะเดินทางเข้ามา ที่เมื่อถึงมาเดินทางมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยมีการจัดการยังไง
ค่ะ
เราก็มีกระบวนการของการดูแลโดยฝ่ายสำนักบริการผู้เข้าชมนะครับขณะเดียวกันครับสำหรับข้างในเองเนี่ยผมถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เราปิดบริการอยู่แต่แน่นอนครับคนเราข้างในเนี่ยเราก็ยังทำงานกันอยู่ เพราะฉะนั้นในการดูแลเนี่ยครับเราไม่ใช่ดูแลเฉพาะพนักงานของเราเองหรือลูกจ้างของเราเองอย่างเดียวครับ
อืม
คนทำงานในนี้ทุกส่วนทุกฝ่าย
ค่ะ
เรายังถือว่าเป็นคนของเราอยู่นะครับ
อา
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพนักงานรักษาความปลอดภัยนะครับ เรื่องของคนสวนแม่บ้านต่างๆ เหล่านี้รวมทั้งร้านค้าต่างๆที่เข้ามาอยู่นี้ครับผมถือว่า
ค่ะ
นี่คือคนของอพวชด้วยกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลนะครับเรื่องความปลอดภัยเขาการดูแลที่ว่านี้แน่นอนครับ
อืม
เราก็ต้องให้ความใส่ใจเขาแล้วก็ให้เขาได้ความเข้าใจ เราไม่ใช่เพียงแค่ให้เขาได้รู้อย่างเดียว แต่ให้เขาได้มีโอกาสในการที่จะซักซ้อมความเข้าใจหรือว่ามีซักถามเพราะเรามีการประชุมและพูดคุยกันอยู่เป็นประจำ
อืม
โดยเฉพาะในช่วงที่มีอะไรที่มันมีสถานการณ์ที่มันแย่ลง
ค่ะ
ตรงนั้นนะครับเราก็ต้องรีบนะครับบอกเขารีบแจ้งเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีความรู้สึกว่าเขาต้องบริหารจัดการตัวเองยังไง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เพื่อให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเขาเองเนี่ยนะครับได้รู้สึกปลอดภัยด้วยทั้งตัวเขาเองนะครับเขามีความมั่นใจตัวเขาเองด้วยเหมือนกัน
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับผมถือว่าเป็นส่วนสำคัญอันหนึ่งเพราะว่าทุกคนนะครับก็มีอะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นตัวเองไม่ว่าจะเป็นครอบครัวตัวเองก็แล้วแต่นะครับนั้นองค์กรนี้ครับก็พร้อมที่จะดูแลเขาเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยครับพร้อมในการที่จะทำงานให้กับเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราถึงให้ความสำคัญกับทุกๆส่วน
ค่ะทุกๆภาคส่วนเลย
นะครับทุกภาคส่วนเลยแล้วก็
ทั้งภายในภายนอกค่ะ
ใช่แล้วก็ให้เขาได้ดูแลตัวเองเพราะมันหมายถึงว่าถ้าเกิดมีเคสสักเคสหนึ่งที่เกิด
โอ้โฮ
อะไรขึ้นมาเนี่ยครับมันหมายถึงความเชื่อมั่นนะครับทั้งคนในด้วยทั้งคนข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำยังไงเพื่อให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันเกิดความมั่นใจได้
ค่ะ อืม
แล้วก็พยายาม set zero ให้ได้ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นศูนย์หมายความว่าจะไม่เกิดเคสอะไรขึ้นมาเลย
อืม ค่ะ
แต่แน่นอนพวกนี้ครับมันโอกาสเกิดขึ้นก็มี แต่เมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
เราก็คงไม่ได้ทอดทิ้งเขาเราก็คงไม่ได้บอกว่าโอ้นี้คนนี้ทำให้มันเกิดนะนะครับทุกคนผมเชื่อมั่นว่าไม่อยากให้เกิดใช่ไหมครับแต่ขณะเดียวกันเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะดูแลเขายังไง
ค่ะ อืม เราจะไม่มีการโทษกันค่ะ อา
จัดการจัดการเขายังไงนะครับนี่คือสิ่งต่างที่เราต้องดูแลแบบเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับ
ค่ะ อืม เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญเลย ทั้งบุคลากรภายในและภายนอกนั่นเองนะคะก็ถือว่าเราก็เพิ่มความเข้าใจ
ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับเราเองด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็ ครับ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านดอกเตอร์ชนินทร์นะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว ได้ให้ความร่วมมือขานรับมาตรการป้องกันตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสด้วยการปิดให้บริการพิพิธภัณฑ์ทั้งสี่แห่งที่อพวช คลองห้า ปทุมธานี และอีกสองแหล่งเรียนรู้ได้แก่ จัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช ที่เดอะสตรีทรัชดา กรุงเทพ และจัตุรัสวิทยาศาสตร์อพวช ที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น ทางอพวช จะขยายระยะเวลาออกไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย นอกจากนี้ทางองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช ยังคงเดินหน้าส่งต่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่องในรูปแบบออนไลน์ผ่านโครงการ Science Delivery by เอ็น เอส เอ็ม ด้วยรายการและกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์ที่สนุกสนานและหลากหลายที่ทุกคนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านทาง Facebook เอ็น เอส เอ็ม Thailand เพื่อให้เยาวชนและประชาชนได้เรียนรู้วิทยาศาสตร์ได้อย่างสนุกสนานแม้ในช่วงที่พิพิธภัณฑ์ปิดให้บริการชั่วคราว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณผู้ชมก็คงจะได้ทราบกันแล้วนะคะ ทางด้านแผนการดำเนินงานที่ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรืออพวช ค่ะ ถือเป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตชั้นนำในอาเซียน ที่ยังคงมุ่งมั่นในการเผยแพร่และให้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ค่ะ หลายท่านอาจจะไม่สามารถเดินทางมาพิพิธภัณฑ์ได้แต่เรายังมีทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์ออนไลน์ค่ะ หรือ Virtual Museum นั่นเองค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปชมได้ที่ Facebook เอ็น เอส เอ็ม Thailand และ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หมดเวลาของรายการ Insight at twenty-five minutes แล้วค่ะ ดิฉัน อุ๊บอิ๊บ นิชการผลเกตต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าเราจะมีสาระความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมอะไรบ้าง อย่าลืมติดตามค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ